พระองค์นะครับทรงเป็นคนที่ไม่โปรดความสุรุ่ยสุร่ายและก็ความฟุ่มเฟือยนะครับจะเห็นได้ว่าพระองค์นี่ใช้สอยเครื่องอุปโภคบริโภคและทรัพย์สินเงินทองอย่างประหยัดครับไม่ว่าจะเป็นเศษไหมพรมนะครับที่เหลือจากการประดิษฐ์สิ่งอื่นพระองค์ก็จะทรงนำมาถักเป็นที่รองจานที่จับภาชนะร้อนเพื่อพระราชทานเป็นของขวัญแก่ข้าราชบริพารด้วยล่ะครับ และพระราชกรณียกิจต่างๆที่สำคัญของสมเด็จย่าของเรานะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเข้าไปใกล้ชิดกับประชาชนนะครับแล้วก็ทหารและตำรวจตระเวนชายแดนที่ทำเพื่อปกป้องประเทศของเรานี่ใช่ไหมครับ
ค่ะ จะสังเกตเห็นได้ว่าคนในกรุงเทพนะคะจะไม่ค่อยพบพระองค์ท่าน
ครับ
เพราะว่าพระองค์ท่านใช้เวลาส่วนใหญ่เนี่ยไปตามถิ่นทุรกันดารต่างๆอาจจะไปตาม ขึ้นดอยหรือว่าเข้าไปในป่าซึ่งห่างไกลจากความเจริญนะคะพระองค์ท่านเนี่ยก็จะนำในเรื่องของการแพทย์เข้าไปซึ่งก็ก่อให้เกิด มูลนิธิพอสว ซึ่งก็จะเป็นโครงการที่ดูแลประชาชนที่อยู่ในถิ่นห่างไกลนะคะรวมถึง ในเรื่องของการที่จะ นำอาชีพต่างๆเนี่ยเข้าไปให้ชาวเขาซึ่งก็จะไม่ได้ทำการทำลายป่านะคะก็จะมี ในเรื่องของโครงการพัฒนาดอยตุงนะคะซึ่งพระองค์ท่านเนี่ยเปรียบเป็นแม่ฟ้าหลวงของ ชาวจังหวัดเชียงรายเชียงใหม่นะคะซึ่งก็มีการจัดทำกิจกรรมต่างๆในการพัฒนาพื้นที่นะคะดูแลต้นน้ำลำธารอะไรต่างๆพระองค์ท่านก็นำความเจริญไปสู่ถิ่นทุรกันดารไกลๆ ค่ะ
และนี่ก็เป็นตัวอย่างของชุดตำรวจตระเวนชายแดนที่สมเด็จย่าของเราเคยส่งนะครับ แล้วชุดที่เห็นอยู่นี่นี่เป็นชุดที่สมเด็จย่าของเราเคยส่งจริงๆหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ เป็นชุดที่เคยทรงตอนยังมีพระชนชีพอยู่ ซึ่งตอนนี้ก็ให้พระราชทานยืมมานะคะ
ครับ
จะสังเกตเห็นได้ว่าเป็นชุดซึ่งมีขนาดเล็กมากเลยนั่นก็จะสื่อให้เห็นว่าพระองค์ท่านเนี่ยเป็น
ครับ
ผู้หญิงที่มีร่างเล็กนะคะ
ครับ
ชุดที่เรามาจัดแสดงที่ห้องพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะ เราก็จะมีการทำระดับนะคะให้เห็นน้องๆนักเรียนนักศึกษาเมื่อมาแล้วเนี่ยก็อยากจะลองเทียบดูว่าพระองค์ท่านเนี่ยสูงเท่าไหร่สามารถขึ้นไปยืนได้เลย จะเห็นว่าพระองค์ทรง มีรูปร่างเล็กมากเลยนะคะ
ถ้าหากว่าเรายืนข้างบนนี้ครับก็จะเทียบได้เลยนะครับว่า พระองค์กับเรานี่รูปร่างต่างกันขนาดไหนครับ และที่ตรงมุมนี้ของพิพิธภัณฑ์นะครับ ทางพิพิธภัณฑ์เขาก็ได้จัดขึ้นมาครับเนื่องในมหามงคล มหาพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา 84 พรรษานะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะครับ ซึ่งใบโพตรงนี้นะครับจะให้เด็กๆที่มาที่นี่เนี่ยได้เขียนไว้ครับว่าจะทำความดีอะไรครับ และในวันที่ 5 ธันวาคม ทางพิพิธภัณฑ์ก็จะถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ เดี๋ยวผมต้องลองต้องเขียนก่อนนะครับว่าจะทำความดีอะไรให้พ่อของเรานะครับ และบริเวณลานอเนกประสงค์ที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ นอกจากจะเป็นที่เผยแพร่พระราชประวัติของสมเด็จย่าแล้วนะครับ ยังมีพระประสงค์ที่จะให้ที่ตรงนี้นะครับ เป็นที่จัดกิจกรรมต่างๆของชุมชนนะครับ ให้เกิดประโยชน์ขึ้นนะครับ หากใครต้องการที่จะมาจัดกิจกรรมอะไรตรงนี้ก็สามารถที่จะมาติดต่อได้ในส่วนของอุทยานสมเด็จย่าแห่งนี้นะครับ และนอกจากนี้ที่นี่ก็ยังมีการจัดกิจกรรมทุกเดือนนะครับ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมว่างนี่ก็แวะเวียนเข้ามาดูกันได้ครับ จะมีกิจกรรมที่น่าสนใจไม่ซ้ำกันในแต่ละเดือนเลยนะครับ